กราบสวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ พบกับผมบอลสุราษฎร์ครับ กับชี้เป้ามวยไทย by บอลสุราษฎร์ครับ ประจำวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 ครับ วันนี้เป็นหน้าที่การจัดของมวยมันส์สนั่นเมืองเวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ ก่อนจะไปเริ่มทัศนวิจารณ์ครับ พี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่ายังไม่มีตัวช่วยดีๆครับ ไปที่ลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์ครับ เรามีมวยหูพากย์สดจากขอบเวทีครับ พากย์ทุกวันให้ฟังกันแบบฟรีๆครับ มีมวยพักยกให้ลุ้นให้เชียร์ครับ แล้วก็มีกลุ่ม VIP ข้อมูลมวยเด็ดครับ ไว้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆในครอบครัวชี้เป้ามวยไทยทุกท่านครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ กดไปที่ลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์ครับ ไม่รอช้าครับ มวยรักมวยชอบครับ 2 ตัวยกครับ ตัวแรกครับไปที่คู่เปิดหัวครับ วันนี้ชอบไปที่จอมโหดหนุยสี่มุมเมืองครับ หรือว่าจอมโหดสิทธิ์ครูเยี่ยมครับ เคยชนะมาครับ ประเภทมวยเข่า เดินเปิดเกมครับ ล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ต้นๆนี่ทางมวยอาจจะเสียเปรียบครับ แต่ว่าปลายๆนี่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงบรรยากาศ เสียงเชียร์หน้าเสือของทีมงานนุ้ยสี่มุมเมืองดีกว่าครับ ชอบไปที่จอมโหดปลายๆครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ครับ ไปที่คู่รองน้องคู่เอกครับ ชอบไปที่ซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด 99 ครับ คู่นี้ก็ชอบปลายๆครับ ต้นๆนี่เพชรพิเชษมีหมัดมีศอกครับ ต้นๆนี่ดูว่ายังไม่น่าเล่นครับ ผ่าน 2 ยกนี่น่าเข้าซุปเปอร์เจ๋งครับ ปลายๆแข็งแกร่งแข็งแรงครับ เป็นประเภทมวยปลายครับ น่าจะพลิกชนะปลายๆได้ครับ ก็ฝากไว้ 2 ตัวยกนะครับ ส่วนตัว VIP ไปเอาในครอบครัวครับ พี่ๆท่านใดสนใจกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับ สวัสดีครับ